เมื่อเป็นวันหยุดเนาะครับ วันอาทิตย์ แต่ยังมีเวียกมีภาระต้องเฮ็ดเนาะครับ อย่าคิดหลายนะครับ บางคนนี่เซ็งนะครับ เราอย่าคิดว่ามันเป็นวันหยุดครับ คิดว่ามันเป็นวันจันทร์น้อยนะครับ <laughs> วันอาทิตย์นี่อย่าคิดว่ามันเป็นวันอาทิตย์ คิดว่ามันเป็นวันจันทร์น้อยครับ วันเฮ็ดเวียกครับ <laughs> มันสิรู้สึกสบายใจขึ้นมาประมาณหนึ่งนะครับ <laughs> บางคนก็ดีนะครับ คันได้เฮ็ดงาน อั่น โอจั่งซี้เนาะ โอ้ ได้สองแรงเนาะ จากสามร้อยได้หกร้อย จากห้าร้อยได้พันหนึ่งเนาะ มันก็ดีเดะครับ แล้วเกิดเราได้หยุดเป็น เกิดได้พัก บ่แม่นวันหยุดแฮ่งดีครับ ไปห้างไปหยังคนก็บ่หลาย คันไปห้างจั่งซี้ลองเบิ่งครับ อั่น ต้นต้นเดือน <laughs> ลองเบิ่ง หม้องจอดรถก็หายาก คนก็หลายนะครับ อั่งกันนะครับ สู้เราไปวันธรรมดาบ่ได้ครับ เป็นคือจั่งเป็นส่วนตัวดีครับ มื้อนี้ก็ได้เฮ็ดเวียกอยู่ครับ ก็บ่ได้หยุดคือกันครับ เป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดเวียกนำกันนะครับ สู้สู้ครับ